สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ transition นะครับ transition ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่าโดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูที่วิธีทำกันเลยแล้วกันนะครับ มาที่โปรแกรม After Effects นะครับของเพื่อนๆก็อาจจะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมก็มาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆกด New Composition นะครับกดขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆตั้งชื่อไป ผมตั้งชื่ออะไรดี Grid Transition ละกันอ่ะแล้วก็ไอ้ตรงขนาดเนี่ยเพื่อนๆสร้างเป็น โฟร์ เค ไว้ก็ได้นะ ก็มันจะได้ใหญ่ๆหน่อยละกันนะ เวลาเราเอาไปใช้เนี่ยมันก็จะได้แบบคมชัดนะ ถ้าเกิดเราไปใช้กับ โฟร์ เค โปรเจกต์ โฟร์ เค หรือโปรเจกต์อื่นเนี่ยมันก็ใช้ได้หมด แต่ถ้าเกิดเราสร้างเล็กๆเนี่ยมันก็อนาคตอะผมว่าทำเผื่อไว้ดีกว่านะ ก็ตั้งไว้ที่ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ นะ แล้วก็ตรง frame rate อาจจะสัก สามสิบ แล้วก็ duration เนี่ยเออตรงเนี้ยของผมมัน สิบ วิ ของเพื่อนๆอาจจะตั้งไว้ ห้า วิหรือ สิบ วิก็ได้นะ ตรงนี้ไม่มีผลอะไรมากมาย เพราะว่าเราอาจจะทำแค่ สองสาม วิเองนะ transition ที่เราจะทำในคลิปนี้นะ แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะ พอกดโอเคไปแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็มาที่ solid นะ เราจะสร้างสีมันขึ้นมาสักสีหนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ color จิ้มขึ้นมา เราก็สร้างสีมาสักสีหนึ่ง เพื่อนๆจะเอาสีอะไรก็จิ้มไป เดี๋ยวผมอาจจะเอาสักสีประมาณเขียวๆประมาณนี้เนี่ยแหละ ดูสวยๆหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กดโอเคไปเลย แล้วก็กดโอเคมา อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบ Effect and Preset ตรงนี้นะ กดขึ้นมา ถ้าเกิดใครไม่มีแถบนี้นะ ก็มาที่ Windows นะครับ แล้วก็นี่ครับ Effect and Preset ตรงนี้นะ กดมา แล้วก็มาพิมพ์ค้นหาตรงนี้ไปเลย Grid G R I D Grid แต่วันนี้เราจะใช้ Grid ในส่วนของคำว่า transition ตรงนี้นะ มันจะมีโฟลเดอร์ transition เนี่ย ที่ไม่ใช่ grid ของ generate นะ ของ transition ครับ ซี ซี grid wipe ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆลากมาใส่ในตัว solid ของเราหรือ double click เลยก็ได้นะ วิธีง่ายๆก็คือ double click ก็ได้นะ แต่ผมจะลากมาใส่เพื่อความชัวร์ปึ๊บ อ่า จริงๆเนี่ยลากเอฟเฟกมาใส่เลยเนี่ย มันก็สวยงามแล้วนะ ผมว่าให้เพื่อนๆเปิดลูกศรตรงนี้ลงมานะ แล้วก็เปิดเอฟเฟกตรงนี้ แล้วก็เปิดลูกศรของเอฟเฟกเรา ไอ้ตรง composition เนี่ย เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ ลองเลื่อนเปอร์เซ็นต์ดูเนี่ย ผมว่ามาถึงเนี่ย transition มันก็สวยแล้วนะ ที่เขามีมาให้เนี่ย แต่จริงๆมันก็สามารถปรับแก้อะไรได้นิดหน่อยอยู่นะ อ่า ประมาณนี้สวยไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าสวยเลยเนี่ย แล้วเพื่อนๆอยากได้อย่างนี้เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆกดที่นาฬิกาจับเวลาของ composition นะ จิ้มไปหนึ่งทีนะ จิ้มไปเพื่อสร้าง keyframe ขึ้นมา แล้วก็ให้เพื่อนๆปรับจากไอ้ศูนย์เนี่ยไปเป็นหนึ่งร้อยนะ เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบว่างเปล่าก่อนนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่หนึ่งวิ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ระยะเวลาหนึ่งวิ แล้วก็ให้เพื่อนๆปรับตรงนี้ไปที่ศูนย์ ศูนย์นะ หรือจะพิมพ์ไปก็ได้เพื่อความชัวร์ศูนย์ enter แล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่สองวิ แล้วก็พิมพ์ไปตรงนี้หนึ่ง ร้อย อ่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆกดตัว N ที่คีย์บอร์ดนะ กดตัว N ที่คีย์บอร์ด เพื่อจะเลือกแค่ช่วงนี้นะ เราจะเลือกแค่ช่วงนี้ เวลาเรา play เนี่ย มันก็จะวิ่งวน loop แค่ช่วงที่เราเลือกนะ มันจะเป็นการเลือกไอเนี่ย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เอาเส้น playhead ไว้ตรงนี้แล้วกด N มันก็จะเลือกแค่นี้ ลองเล่นดู เดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนๆดู มันก็จะเล่นวนอยู่แค่นี้แหละ เนี่ยครับ transition เรา อ่ะเดี๋ยวผมลองดึงเลื่อนให้ดูแบบช้าๆนะ นี่ครับ transition มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะ เนี่ย แบบด้านล่างเราเป็นภาพอะไรอยู่ก็ช่าง ปึ๊บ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  อ่า เต็มจอแล้วก็เลื่อนออก ปึ๊บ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  อย่างนี้ อ่า พอเห็นภาพนะ transition เราก็จะประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาเส้นเนี่ยมาไว้ที่แบบให้เราเห็นว่ารูปร่างมันเป็นยังไงนะ แล้วเราก็ลองมาปรับตรงนี้ได้ จะปรับอะไรก็ได้นะ เดี๋ยว border เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ border เนี่ยถ้าเกิดปรับ border ไปทางขวาสุดเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบเดียวกันทั้งหมดนะ แต่ถ้าเกิดเราปรับไปทางซ้ายเนี่ย border เนี่ยสี่เหลี่ยมมันก็จะแบบดูมีรูปทรงที่สวยงามขึ้นน่ะมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสวยงามกว่า ผมว่านะเพื่อนๆปรับ border ลงไปหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ไม่เหลี่ยมจนเกินไปอ่ะถ้าสี่เหลี่ยมจนเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบแข็งทื่อนะอ่ามันก็มันต้องแบบประมาณอย่างงี้อ่าแล้วเพื่อนๆลองเล่นดูอย่างงี้ นี่มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ไทยเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูนี่ครับ มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ เราจะเอาสี่เหลี่ยมเล็กหรือใหญ่เราก็ปรับได้ตรงนี้ ถ้าเกิดเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเยอะมาก อ่า แต่ผมอยากให้มันใหญ่สักนิดนึงแล้วกัน ลองดูใหญ่ๆประมาณนี้ แล้วลองเล่นดู มันก็จะใหญ่ประมาณนี้ อ่า สวยงาม แล้วก็ตรง shape เนี่ยมันปรับได้นะ มันจะมีให้ปรับอยู่สามแบบ อันแรกเนี่ยก็คือ door ใช่ไหม door มันก็คือประตูอ่ะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนเปิดเข้าเปิดออกอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ เดี๋ยวผมปรับเป็น door ให้ดู นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ เดี๋ยวผมเริ่มให้ดูตั้งแต่เฟรมแรกนะ ค่อยๆเลื่อนให้ดู ปึ๊บ อย่างนี้ นี่ มันก็จะเลื่อนแบบ เหมือนเลื่อนเข้ามาแล้วก็เลื่อนออกอ่ะ เออ เพื่อนๆอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นภาพ เดี๋ยวผมปรับองศาให้มันสัก เก้าสิบ เออ ตรงเนี้ยมันเป็น rotation เนี่ย ตอนเนี้ยมันเฉียงอยู่นะ มันปรับอยู่ที่ สี่สิบห้า คือค่าดั้งเดิมของมันนะ ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นเส้นตรง เพื่อนๆก็ปรับเป็น เก้าสิบ enter นี่ครับ เดี๋ยวผมปรับตรงนี้อีกหน่อยนึง เพื่อนๆจะได้เห็นภาพ นี่นะ อันนี้คือเลือกตรงดออยู่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ดอ อ่า มันก็จะเป็นแบบเข้ามาตรงกลาง ปึ๊บ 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 แล้วก็เลื่อนออก อย่างนี้ อันนี้คือดอ อ่า นี่คือดอ มันก็สวยนะ ผมว่ามันก็สวย เนี่ย สวยอยู่นะ อ่า เพื่อนๆก็เลือกได้ เราอาจจะทำเก็บไว้หลายๆแบบก็ได้ แล้วก็ อ่า มีดอ แล้วก็มี radial radial ก็คือไออันแรกที่เราเล่นไปนั่นแหละ มันก็คือวงกลมอ่ะ แล้วก็อันเนี้ย rectangular นะ ลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะ นี่ครับ มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ สี่เหลี่ยมนี่ครับ ลองสังเกตดูมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ถ้าเกิดเลือกเป็น radial เนี่ย มันก็จะเป็นแบบ อ่า เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบวงกลมอ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ลองเล่นดูนะครับ ก็สวยงามอยู่นะ ผมว่าก็สวยอยู่ ผมว่าสวยทุกแบบนะ transition อันนี้มัน มันดูค่อนข้างน่ารักอะ่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปปรับให้ไอ้สี่เหลี่ยมมันอะเหลี่ยมทื่อๆอะ อย่างเงี้ยผมว่าน่ารัก แต่ถ้าเกิดเราปรับให้มันเหลี่ยมทื่อๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะเหลี่ยมเท่ากันหมด มันก็อาจจะไม่ค่อยสวย ผมอาจจะปรับให้แบบให้มันเหลี่ยมๆอย่างนี้ อ่า กำลังสวย จริงๆอย่างนี้ก็สวยนะ สี่เหลี่ยม เดี๋ยวลองวงกลม เออ ก็สวยนะ แล้วถ้าเกิดเราปรับองศา อ่า ปรับองศา สี่สิบห้า ก็สวยไปอีกแบบ อ่ะ ลองเล่นดู อ่า สวยงาม แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับแต่งอะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำนะ ให้เพื่อนๆครับ ลากคุม keyframe ทั้งหมดนะ ลากคุม keyframe ทั้งหมด แล้วกด เอฟ เก้า ที่คีย์บอร์ด ปุ๊บ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ Graph Editor ตรงนี้นะ กดเข้าไป เราจะมาปรับแต่งกราฟมันอีกสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดของใครไม่ได้เป็นกราฟอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ ตัวที่สองนะ มันจะเขียนว่า Choose Graph Type and Option เนี่ย เพื่อนๆกดเข้าไป แล้วก็ให้เพื่อนๆติ๊กเป็น Edit Speed Graph ตรงนี้นะ Edit Speed Graph เพราะว่าเราจะแต่งกราฟมันนิดหน่อยนะ ไอจุดตรงเนี้ยมันจะเป็นจุด keyframe ครับ ตรงเนี้ยมันจะมี หนึ่งจุด สองจุด สาม จุด เราจะดึงกราฟมันแค่ไอตรง keyframe ที่อยู่ตรงกลางนะ ให้เพื่อนๆลากคุมอย่างนี้นะ อ่า มันจะมีกิ่งตรงเนี้ยโผล่ออกมาสีเหลืองๆเนี่ย เราจะลากคุมแค่นี้นะ ลากคุมแค่นี้พอ แล้วเราก็ดึงไอ้สีเหลืองอันซ้ายเนี่ยไปทางซ้ายมืออย่างนี้ อ่า แล้วก็มันจะมีอันนี้อีกอันนึงนะ เราจะดึงไปทางขวา ปึ๊บ อ่ะ แต่เราอย่าดึงให้มันโผล่ลงมาล่างอย่างนี้ หรือขึ้นบนไปอย่างนี้นะ เราเอาให้เส้นเหลืองเนี่ยตรงกับเส้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะ แล้วดึงไปทางขวาให้สุด ไอ้เส้นนี้ก็คือดึงไปทางซ้ายให้สุดนะ มันจะเป็นกราฟอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นไหม เส้นโค้งอ่ะ มันจะโค้งรับกันอย่างนี้ อ่า มันก็คือไอ้ตรงเนี้ย เพื่อนๆดูตามกราฟนะ ตรงเนี้ยมันจะแบบฟึบมาแล้วค่อยๆแบบฟึบอย่างนี้ เรานี้มาฟ วึบอย่างนี้ขึ้นบน อ่ามันก็จะแบบไอ้แหลมๆเนี่ยที่สูงเนี่ยมันคือความเร็วนั่นแหละอ่ะเอาง่ายๆแค่นี้แหละเพื่อนๆปรับให้เหมือนผมก็พอนะแล้วเราก็กลับมาที่หน้าเดิมนะกดที่ Graph Editor อีกทีนึงอ่ะแล้วลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองดูนะ อ่า เป็นยังไงมันก็จะแบบอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมดึงเส้นตรงนี้มาให้เพื่อนๆดูนะมันจะแบบฟึบตรงเนี้ยมันจะเร็วแล้วมันจะค่อยๆช้า อย่างเงี้ยมันจะช้า slow slow แล้วมันค่อยๆแบบฟึบ ออกไปข้างนอกอ่าลองเพลดู อย่างนี้ สวยงาม transition นี้ แล้วก็เพื่อนๆจะปรับแต่งยังไงก็ปรับเราอาจจะปรับเป็นหลายๆตัวแล้วก็ปรับไปปรับใช้แล้วเราก็ Export ออกไปเก็บไว้เป็น เอ็ม โอ วี เวลาใช้เราก็ลากออกมาใช้แค่นี้เองง่ายๆนะวิธีการใช้งานก็แบบปกติทั่วไปนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆใส่เอฟเฟกต์สักตัวหนึ่งละกันให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้นะพิมพ์ว่า ramp นะเราอาจจะไล่สีให้มันก็ได้เพื่อนๆก็ลาก gradient ramp มาใส่ อ่ะมันก็เหมือนกับ Premiere Pro นั่นแหละเราก็มาปรับตรง Start Color ก็ได้ ผมอาจจะไล่สี ให้มันสักนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ลองเล่นดูนะ ฟึบงอ สวยงาม ส่วนวิธีการ Export ไฟล์ออกไปใช้ใน Premiere Pro หรือโปรแกรมตัดต่ออื่นๆเนี่ยเพื่อนๆไปดูในคลิปย้อนหลังของผมได้นะผมมีคลิปสอน Export ที่แบบไม่มีพื้นหลังนะเพื่อนๆไปดูคลิปนั้นได้นะวิธีการ Export แบบไม่มีพื้นหลังของโปรแกรม After Effects นะไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นลิงก์ไว้ที่มุมขวาตรงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดผมไม่ลืมนะถ้าเกิดลืมเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาทิ้งไว้ให้นะจะได้คลิกแบบง่ายๆนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมสอนอะไรอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ